ช่องตามลุงใหญ่ไปดู และช่องตามลุงใหญ่ไปกิน โปรดสนับสนุนช่องของลุงและทีมงานเพียงแค่ท่านช่วยชมโฆษณาให้จบนะครับ วันนี้ลุงพามาที่ถนนทุเรียนนะครับผม ตลาดไอยราแต่อยู่ด้านนอกของถนนทุเรียนตลาดไอยราอยู่ฝั่งเอ่อเขาเรียกว่าถนนพระปิ่นเจ็ดขั้นอยู่แล้วก็ครับตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดพระปิ่นเจ็ดนะครับผม คลองหนึ่งคลองหลวงนะครับผมที่มีทุเรียนราคาถูกอยู่ด้านนอกขนานคู่ขนานกับตลาดไอยรา คู่ขนานกับถนนคนทุเรียนถนนทุเรียนนะครับผมถนนทุเรียน มาแล้วนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ถ้าทำทุกอย่างพร้อมแล้วเข้าไปดูกันครับ นะครับที่นี่นะครับผมเขาเรียกว่าตลาดไอยราที่มองเห็นนะครับผมข้างล่างนั่นก็จะเป็นถนนทุเรียนที่ยาวไปเรื่อยนะครับผมแต่ตลาดทุเรียนที่เราจะมาซื้อเนี่ยนะครับผมอยู่ตรงตลาดพระปิ่นเจ็ดนะครับผม ยาลาถนนทุเรียนครับผม ถึงจุดหมายแล้วนะครับผม ตรงนี้เป็นที่เขาขายทุเรียนราคาไม่แพงนะครับผมอยู่ข้างๆที่คู่ขนานกับถนนทุเรียนนะครับผมตลาดไอยรา ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวผมจะดูตรงนี้นะครับผม ที่มีป้ายเขียนว่า สินค้ามือสอง Japan Life Center สินค้าญี่ปุ่นมือสองตรงนี้นะครับผม ตรงนี้จะมีทุเรียนราคาถูก ในนี้นะครับผมจะมีร้านเอกภาพ แล้วก็มีนี่นะครับผม Japan Life Center สินค้าญี่ปุ่นมือสองคุณภาพดีๆ ราคาถูกนะครับผม ขอถ่ายหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะถ่ายได้เลยจ้ะ
อาทิตย์ที่แล้วมาทำแล้วทีหนึ่ง มาถ่ายแล้วทีคุณลูกค้าชอบเลยมาถ่ายอีก ส่วนเอถนนอะไรฮะ
เจ๊ถนนอะไร
ตลาดพระปิ่นเจ็ด ตลาดพระปิ่นเจ็ดโอเค ตรงนี้นะตลาดพระปิ่นเจ็ดนะครับผม ถ้ามาถึงถามชาวบ้านนะครับผมจะเห็นมีทุเรียนขายมาแพงจำนวนมากเลยครับผม
เปลือกบางนะคะ
อันนี้ร้อยห้าสิบนะครับผมลูกใหญ่ เกต ลูกใหญ่เลยครับผมอันนี้ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบครับผม
เอาเนื้อไหนคะ
อันนี้ร้อยยี่สิบนะครับผม
ขอบคุณนะคะ ทานเนื้อไหนจ๊ะ
ดูก่อนได้นะคะ ทานอะไรจ๊ะ
นี่ร้อยยี่สิบนะครับ ทางนี้ก็ร้อยยี่สิบเหมือนกันเหรอครับ ร้อยยี่สิบ นี่ก็ร้อยยี่สิบ นี่ร้อยยี่สิบเหมือนกันนะครับผม เนื้อสวย ฮะ นี่ไซส์ใหญ่นะครับหนึ่งร้อย อันนี้ร้อยยี่สิบนะครับ ร้อยยี่สิบครับผม เยอะแยะเลยครับผมที่นี่เข้ามาได้กลิ่นหอมทุเรียนสดชื่น เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบที่วันนั้นผมซื้อไปซื้อกองเอาซื้อกองนู้นกองนู้นร้อยห้าสิบเหมือนกันก็ลูกเล็ก ใช่ไหมที่วันนั้นซื้อไป อ๋ออันนี้คัดเปลือกบางร้อยสี่สิบนะครับผม
เอาไว้เบอร์เลยก่อน
นี่หนึ่งร้อยนะครับผม
ร้อยห้าสิบนะครับ
ร้อยห้าสิบอร่อย
ใช่พี่
ที่วันนั้นซื้อไปก็ซื้อไซส์นี้นะวันนั้น อ๋อเนื้อเปลือกบางหน่อยใช่ไหม แถบนี้เท่าไหร่ครับร้อยห้าสิบเหมือนกัน วันนั้นผมซื้อกองนี้ผมจำได้เปลือก
ถ้าอยากเอาอร่อยต้องเอานี้ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ร้อย
ร้อยนี่ร้อยยี่สิบนะครับ
นี่ร้อยยี่สิบ ตรงนี้ร้อยยี่สิบนะครับผม นะครับผม โลละร้อยยี่สิบครับผมหมอนทอง ทั้งปีกและส่ง ร้อยยี่สิบบาทนะครับอันนี้
ร้อยยี่สิบบาทจ้าหมอนทองค่ะ
อันนี้ของระยอง
ใช่ค่ะ ซึ่งจะไปยังไม่เลย
โอ้โหเนื้อสวยเลยนะครับผมสุดยอด
นี่โลร้อยยี่
ร้านนี้อร่อยวันนั้นซื้อไปอร่อย ครับ
ร้อยยี่สิบครับ
กองนี้ก็ร้อยยี่สิบนะครับผม
ร้อยยี่สิบอันนี้ ปีอันนี้ห่าม
อันนี้ห้าม
สามร้อยสิบสามร้อยสี่แปด สามสี่แปด อันนี้กี่ไร
นะครับผมตรงนี้ตลาดพระปิ่นเจ็ด คู่ขนานกับถนนทุเรียนของไอยรานะครับ
งอมมันอยู่ร้อยหนึ่ง เนื่องละแปดสิบก็มีในเข่งที่บ้าน
ร้อยยี่สิบนะครับ ทางนี้เท่าไหร่ครับ
นี่ร้อยสี่จ้า
อันนี้ร้อยสี่สิบนะครับอันนี้ร้อยสี่สิบกองนี้
สวยครับเปลือกบาง
เบอร์สวยเปลือกบางร้อยสี่สิบ อันนี้ก็ร้อยสี่สิบเหมือนกันเนาะ
ร้อยยี่ครับ
อันนี้ร้อยยี่สิบนะครับผม กรอบนอกนุ่มในนะครับผม นี่ครับหนึ่งร้อย นี่เท่าไหร่ครับ อันนี้ร้อยสี่สิบนะ นี่ร้อยสี่สิบนะครับผม สิบนะครับนี่ร้อยสี่สิบ ตรงนี้เท่าไหร่ครับ
ร้อยครับ
อันนี้ร้อยถ้วนนะครับผม ร้อยถ้วน นะครับ หนึ่งร้อยครับอันนี้ อันนี้ร้อยยี่ นี่ร้อยยี่สิบนะครับผม ร้อยยี่สิบ ราคาเท่าไหร่
อ่าร้อยยี่ค่ะ
โลเท่าไหร่จ๊ะ อ๋อไซส์นี้ร้อยยี่
ร้อยยี่ทั้งร้านเลยค่ะ
อ๋อร้อยยี่ทั้งร้านเลยร้านนี้ วันนั้นเราซื้อไปใช้ร้านนี้หรือเปล่าไม่รู้ที่ลูกใหญ่ๆ
ใช่ค่ะวันนั้นซื้อไปร้านนี้แหละค่ะ
ที่ที่ลูก ร้านนี้ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบทั้งร้าน
ไม่ได้สั่งเลยไม่ได้สั่งไม่ได้ ทั้งร้านทั้งร้านไม่ได้สั่งเลย
ร้านนี้ร้อยยี่สิบทั้งร้านนะครับผมร้อยยี่สิบ นี่ก็ร้อยยี่สิบครับผม นี่ก็ร้อยยี่สิบ
ไปสิไปขายเป็นแม่ค้าก็เดินไปสิไปสิ
ร้อยยี่สิบนะครับ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ
ขายไม่ได้
ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบนะครับผมเจ้านี้
ร้านไหนครับ ผิดนะครับ
เจ้านี้นะครับอร่อยร้อยห้าสิบ ร้านนี้ร้อยห้าสิบนะครับผม อันนี้นะครับผมวันนี้วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ตลาดพระปิ่นเจ็ดนะครับผม เอ่อเรียบเรียบกับตลาดอายาลาถนนคนถนนทุเรียนนะครับผมขนานกันมาอยู่ฝั่งนี้จะมีร้านทุเรียนเยอะราคาถูกมาก ถูกกว่าข้างในถูกกว่าที่อื่นเกือบครึ่งหนึ่งนะครับผมเข้ามาดูได้เลย ถ้าเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ